ภาวะแคลเซียมต่ำที่จะทำให้เรามีอาการชัก รวมถึงความดันสูง บวมน้ำ และเกิดภาวะแทรกซ้อนในเรื่องของน้ำท่วมปอดตามมาได้ด้วย สวัสดีค่ะ ดิฉันผู้เชี่ยวชาญทางด้านสุขภาพ ยี่สิบสี่ เจลทีวี สถานีคนรักสุขภาพ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง มีหลายคนนะคะ สอบถามเกี่ยวกับโซดามิ้นที่ช่วยรักษาชะลอในโรคไตเสื่อม ได้ไปหาข้อมูลงานวิจัยต่างๆ เพิ่มเติมมาให้แล้วค่ะ ยาโซดามิ้นหรือโซดามิ้นนะคะ ก็จะมีส่วนประกอบของโซเดียมไบคาร์บอเนตหรือก็คือผงฟูที่เราใช้ในการทำเบเกอรี่ใช้ในการล้างผักต่างๆ ก็จะมีฤทธิ์ที่เป็นด่างนะคะ มีส่วนประกอบของน้ำมันหอมระเหยเปเปอร์มินต์ซึ่งเวลาเราทานก็จะรู้สึกว่ามันเย็นๆ ซึ่งโซดามิ้นท์นะคะ ส่วนใหญ่ก็จะใช้ในเรื่องของการบรรเทาอาการจุกเสียดแน่นท้อง ลดการระคายเคืองในกระเพาะอาหารที่เกิดจากกรดเกิน แต่ก็ไม่ได้ช่วยในการรักษา ซึ่งด้วยความที่โซดามิ้นท์นะคะมันมีฤทธิ์เป็นด่าง ยามันจะเป็นด่างๆ ก็เลยบอกต่อๆกันมา พูดต่อๆกันมาว่าจะช่วยชะลอในเรื่องของไตเสื่อมได้ แต่ในความเป็นจริงอะค่ะ ปอดของเรานะคะ ไตของเราจะทำหน้าที่ในการกำจัดพวกกรดในร่างกายได้เองอยู่แล้ว โดยที่เราไม่ต้องพึ่งยาที่มันเป็นด่าง การกินโซดามิ้นท์เข้าไปจึงไม่ได้ช่วยในการชะลอไตเสื่อมรักษาโรคไต หรือลดการอักเสบที่เกิดขึ้นภายในร่างกาย แต่ก็มีงานวิจัยอยู่บ้างนะคะสำหรับระยะต้นๆที่ใช้โซดามิ้นท์ในการชะลอเรื่องของไตเสื่อม แต่จะเป็นงานวิจัยที่อยู่ในช่วงสั้นๆนะคะ ยังไม่ได้มีการติดตามหรือวิจัยต่อในระยะยาว ซึ่งการที่เรากินโซดามิ้นท์มากจนเกินไป หรือเกินขนาดแบบนี้ค่ะ มันก็จะมีในเรื่องของภาวะแทรกซ้อนที่ตามมาได้ เช่นทำให้โพแทสเซียมในเลือดต่ำ ก็จะมีในเรื่องของกล้ามเนื้อที่มันอ่อนแรงได้ มีภาวะหัวใจเต้นผิดจังหวะได้ หรือภาวะแคลเซียมต่ำที่จะทำให้เรามีอาการชัก รวมถึงความดันสูง บวมน้ำ และเกิดภาวะแทรกซ้อนในเรื่องของน้ำท่วมปอดตามมาได้ด้วย ดังนั้นคนที่เป็นโรคไต รวมถึงคนที่เป็นโรคหัวใจโรคตับด้วย ควรหลีกเลี่ยงการใช้ยาโดยที่ไม่มีการติดตามของคุณหมอ หรือก็คือไม่ควรซื้อโซดามิ้นท์มาทานเอง ควรใช้เฉพาะในตอนที่คุณหมอเขามีการสั่งจ่ายมาเอง อาจจะเป็นในกรณีที่ไตระยะสุดท้ายที่ไตวายมากๆนะคะ เลือดมันมีความเป็นกรดก็อาจจะต้องใช้อะไรที่มันเป็นด่างเข้าไปปรับสมดุลความเป็นกรดด่าง เพื่อให้ร่างกายมันสามารถทำงานได้ ซึ่งการใช้ยานะคะก็จะต้องมีการติดตามค่าอิเล็กโทรไลต์และธาตุในเลือดอย่างใกล้ชิดจากคุณหมอ จะช่วยป้องกันในเรื่องของภาวะแทรกซ้อนหรือผลข้างเคียงของยาที่กล่าวมาข้างต้นได้ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะในเรื่องของโซดามิ้นก็มีเพียงเท่านี้ หากคลิปนี้มีประโยชน์ก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ แล้วก็แชร์ไปให้กับเพื่อนๆหรือคนอื่นๆนะคะ ที่ยังมีข้อสงสัยเกี่ยวกับโซดามิ้นช่วยรักษาโรคไตอยู่ เพื่อให้เขาได้รับข้อมูลที่ถูกต้องนะคะ ได้นำไปดูแลตัวเองได้ถูกต้องด้วย ป้องกันในเรื่องของภาวะแทรกซ้อนหรืออันตรายที่อาจจะเกิดขึ้นค่ะ ยังไงก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะคะ